สามก๊กตอนที่ 28 ตอนเผาทัพแฮหัวตุ้น ซื้อเลยกบสดเนื้อแน่นสะอาดปลอดภัย กบต้มยำสมุนไพร กบผัดเผ็ดถึงเครื่องทอดกระเทียมกรอบนุ่มคลุกข้าวสวยร้อนๆ สามก๊กตอนที่ 28 กล่าวถึงตอนที่หลังจากเล่าปี่เริ่มมีฐานทัพที่มั่นคง เพราะได้ขงเบ้งมาเป็นกุนซือ หลังจากโจโฉสามารถปราบง่วนเสี้ยวได้สำ โดยส่งแม่ทัพแฮหัวตุ้นนำกำลังนับแสนมุ่งลงใต้เพื่อปราบเล่าปี่ แต่ขงเบ้งวางแผนใช้อุบายกลยุทธ์เพลิง เพราะมองเห็นว่ากองทัพแฮหัวตุ้นตั้งอยู่ริมแม่น้ำ มีป่าและทุ่งหญ้าล้อมรอบ จึงอาศัยแรงลมตามธรรมชาติที่พัดเข้าหาที่ตั้งทัพของแฮหัวตุ้น โดยแบ่งกำลังออกเป็นหลายจุด ลอบเข้าไปจุดไฟเผาค่ายตอนกลางคืน แล้วให้กวนอูเตียวหุยและจูล่งออกไปซุ่มตามจุดต่างๆ รอจังหวะที่กองทัพของแฮหัวตุ้นตามมาถึงที่แคบๆ แล้วจุดไฟเผาล้อมรอบทิศทาง ทำให้ทหารแฮหัวตุ้นแตกกระเจิงพากันหนีตายอย่างโกลาหล ในจังหวะนี้กวนอูเตียวหุยและจูล่งนำกำลังทหารเข้าโจมตีทันที ทำให้กองทัพของแฮหัวตุ้นแตกพ่ายยับเยินต้องถอยกลับไปหาโจโฉ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ชื่อเสียงของเล่าปี่และขงเบ้งเลื่องลือไปทั่วแผ่นดิน